รู้ไหมน้ำมันอะไรดีที่สุดสำหรับปรุงอาหาร ก่อนอื่นต้องรู้ก่อนว่า น้ำมันที่ดีมีคุณสมบัติอย่างไร อันแรกต้องเป็นไขมันไม่อิ่มตัว และข้อที่ 2 ต้องมีจุดเดือดสูง ทนความร้อนได้ ซึ่ง top 3 ได้แก่ น้ำมันมะกอกที่มีจุดเดือดสูงที่ 177 องศาเซลเซียส แถมยังอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ และสารต้านอักเสบที่ดีต่อสุขภาพค่ะ น้ำมันอะโวคาโดที่มีจุดเดือดสูงที่สุดคือ 271 องศาเซลเซียส เหมาะกับเมนูไฟแรงๆ แถมยังมีสารต้านอนุมูลอิสระและช่วยลดคอเลสเตอรอลด้วยนะคะ และน้ำมันงาที่มีจุดเดือดสูงที่ 210 องศาเซลเซียส มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือด และมีประโยชน์ต่อระบบประสาทด้วยค่ะ ส่วนน้ำมันที่ควรหลีกเลี่ยง คือน้ำมันข้าวโพดและน้ำมันถั่วเหลือง เพราะผ่านกระบวนการสูง จึงไม่มีคุณค่าทางโภชนาการ และที่สำคัญมีไขมันโอเมก้า 6 สูงทำให้ร่างกายเกิดการอักเสบ มีความเสี่ยงต่อโรคเรื้อรังค่ะ และลองเปลี่ยนมาใช้น้ำมันสเปรย์ดูนะคะ จะช่วยลดแคลอรี่จากน้ำมันลงได้เยอะเลยค่ะ